1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Art of Extrovert How this man become rich as ชายคนนี้ร่ำรวยได้อย่างไรนะครับ มาดูกัน ถ้าเราเคยเห็นในโซเชียลมีเดียเราจะเห็นชายคนนี้ปรากฏไวรัลอยู่ทั่วๆไปเนาะไม่ว่าจะเป็น Reels ใน Instagram ใน YouTube ใน TikTok ด้านซ้ายนะชายด้านซ้ายที่กำลังวิ่งอยู่คนนี้ เราจะเห็นภาพเขาใช้ชีวิตใช้ไลฟ์สไตล์แนวหรูหรา ดูดซิก้า จิบกาแฟ เที่ยวปาร์ตี้ นั่งบนโรลส์รอยชายคนนี้ชื่อว่า Iman Gadzhi Who is Iman Gadzhi เขากล่าวว่าเขาเป็นลูกจากแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่อพยพมาจากประเทศรัสเซีย เขาใช้ชีวิตในลอนดอนในช่วงเด็กกับแม่และพ่อเลี้ยงของเขา เขาว่ากันว่าพ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยเคร่งมาก เขาต้องการให้อีมานเนี่ยโตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ โดยส่งไปเรียนโรงเรียนที่ค่อนข้างจะเคร่ง และเขามีทรัพย์สินทั้งหมด 85 ล้าน USD หรือ 2,800 ล้านบาท ในขณะที่อายุ 23 ปี ชายคนนี้ไวรัลนะครับในโซเชียลมีเดีย ถ้าพูดถึงเขา คนก็จะคิดถึงในรูปแบบในนามของ Social Media Marketing Agency นั่นคือสิ่งที่เขานำเสนอต่อสาธารณะเนาะ จุดเริ่มต้นก่อน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ชายคนที่คุณเห็นคนนี้นะครับ ชื่อเบนฟรานซิส เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าออกกำลังกายชื่อดัง ชื่อว่า Gymshark นะหลายคนคงรู้จักกันดี ประเด็นคือที่อังกฤษเนี่ย ในช่วงปี 2010 ถึง 2012 นะครับ การตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยกำลังโด่งดัง และหนึ่งในนั้นก็คือ Iman Gadzhi เขาพยายามจะปั้นตัวเองให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ โดยเขาได้ตัดสินใจในการเดินทางเป็นอินฟลูเอนเซอร์โดยเลือกหนทางของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องการออกกำลังกาย แบรนด์เพาะกายในแนวนี้ เพราะ Gymshark เริ่มแรกตั้งมาจากสมาคมคนเพาะกาย แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมีใครหลาย ๆ คนทั้งฟิตเนสเกี่ยวกับผู้หญิง แล้วก็มวยสากลอาชีพที่ชื่อว่าไรอันกาเซีย ทุกคนน่าจะรู้จักดี สมัยนั้นจะเป็นเด็กอยู่ นั่นก็คือสิ่งที่ Iman Gadzhi เลือกเดินทาง คือทำงานร่วมกับเบนฟรานซิสนั่นเอง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับ Gymshark อีมานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องของการเพาะกาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนเราจะรู้ว่าอะไรเป็นทางของเราและอะไรไม่ใช่ทางของเรา อีมานเริ่มรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ คือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องการเพาะกาย เป็นนักเพาะกาย เริ่มไม่ใช่ทางของตัวเอง คนที่คุณเห็นอยู่ด้านบนเนาะทางซ้ายคืออีมาน คนทางขวาชื่อว่าเดวิดเลด เดวิดเลดนี่อยู่คู่กับแบรนด์ Gymshark มาตั้งแต่เริ่มต้นถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ น่าจะยังอยู่นะผมไม่ได้อัปเดตล่าสุด อะไรที่ไม่ใช่อย่าไปฝืนที่ผมจะบอก ดูอีมานในภาพซ้ายนะใส่แบรนด์ Gymshark ช่วงนั้นเขาพยายามนะชอบพยายามที่จะทำตัวเองให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องการเพาะกาย เขาทุ่มตัวเองในการออกกำลังกายอย่างหนัก ดูแลเรื่องอาหาร ดูแลเรื่อง supplement อย่างดี แต่ธรรมชาติคนเราไม่เหมือนกัน อีมานใช้ความพยายามอย่างสูงส่ง แต่เดวิดเลดก็ใช้ความพยายามเหมือนกัน แต่มีต้นทุนในเรื่องยีนที่ดีกว่า ในเรื่องกรรมพันธุ์ที่ดีกว่านะครับ ทำให้เดวิดเลดเติบโตไปอย่างก้าวกระโดด และทิ้งอีมานไว้ข้างหลังแบบไม่เห็นฝุ่น ทันทีนั่นเองในเวลานั้นนะครับ หนทางของการเป็นนักเพาะกายของ Iman Gadzhi ก็ถูกปิดลง อีมานเริ่มกลับไปค้นหาตัวเองใหม่ว่าตัวเองมีดีอะไรทำอะไรสามารถทำอะไรได้บ้างในโลกใบนี้โดยการไม่ต้องไปเรียนต่อเพราะเขา drop จาก school มานะ เขาไม่เรียนต่อ และเขาค้นพบตัวเองว่าตัวเขาเนี่ยมีต้นทุนเรื่องการทำ documentary ทำเรื่องราวตัวเองใน YouTube มาตลอด เขาเก่งเรื่องการทำวิดีโอ เก่งเรื่องการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์เขาเป็นคน expert เรื่องนี้มาก และเขาก็เริ่มตัดสินใจทำธุรกิจหนึ่งในยุคนั้นที่ค่อนข้างจะใหม่แต่ตอนนี้ถือว่ามีคนทำเยอะแล้ว ถือว่าเป็น Red Ocean Social Media Marketing Agency Social Media Marketing Agency คืออะไร ก็คือบุคคลที่มีความรู้เรื่องโซเชียลมีเดียและสามารถดึงดูดคนดู ดึงดูด attention เข้ามาหา ที่จะช่วยให้เข้าถึงนะครับผู้จ้างก็คือแบรนด์ต่างๆ การที่มี Social Media Marketing Agency คุณอาจจะเป็นคนขายเนื้อนะครับในตลาดย่านไชน่าทาวน์แห่งหนึ่ง ในลอนดอน แต่ว่า คุณไม่รู้การนำเสนอผ่านโซเชียลมีเดียคุณไม่รู้ว่าการนำเสนอออกโซเชียลมีเดียต้องทำยังไงเนาะ Iman Gadzhi เนี่ยเขาก็มีความรู้เรื่องโซเชียลมีเดีย เขาก็เลยนำเสนอวิธีที่จะช่วย ผู้ประกอบการในการ หาเงินโดยการสร้างโฆษณาให้สร้างภาพถ่ายให้ดูสวยงาม เขียน copywriting ให้ดูสวยงาม ให้ดูน่าอ่าน ให้ดูจูงใจนะครับ แล้วก็วิดีโอในการ presentation ให้ดึงดูดใจลูกค้า ช่วยทำเพจ ช่วยหาลูกค้า ช่วยรีวิวจากการยิง ad ต่างๆ แต่นั่นก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อีมานก็ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้เนาะ แต่ผลก็คือ ได้เงินแต่ยังไม่ถึงขั้นรวย สิ่งนั้นไม่ทำให้เขารวย เขาตระหนักได้ว่าเศรษฐีนั้นได้เงินจากการทำงานโดยความสามารถ ส่วนทาสได้เงินจากการทำงานโดยการแลกกับเวลา เขาหา partner ก็แล้ว หาเครื่องทุ่นแรง หาใครมาช่วยก็แล้ว แต่ก็ยังเหนื่อยไม่คุ้มกับเวลาที่แลกไปอยู่ดี สิ่งที่เขาไม่ชอบเลยและเขาพูดมาตลอดคือการทำงาน 9 to 5 หรือการเป็นหนูถีบจักรนะครับ ต้องตื่นเช้า ต้องทำงานอยู่ในกรอบ ต้องทำงานให้คนอื่น แล้วก็ได้ค่าแรงเพียงน้อยนิด นั่นเป็นสิ่งที่อีมานไม่ชอบมาตลอด เขาเริ่มกลับไปค้นหาตัวเองรอบที่ 2 เขาค้นพบว่าตัวเองมีต้นทุนนะครับ มีอุปกรณ์ครบ มีกล้อง มีโดรน มีคอมพิวเตอร์ มีไมค์ แล้วก็มี skill การพูด การนำเสนอ การตัดต่อ การใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ และเขาก็สร้างความเชื่อถือในโซเชียลมีเดียของเขามาตลอด นั่นคือช่อง YouTube ทำให้เขามีฐานคนดูที่ชอบเขา แล้วก็ชื่นชมในตัวเขา ได้ความน่าเชื่อถือในการ journey ต่างๆนะครับ การทำคลิป YouTube มาตั้งแต่ปี 2010-2012 เขาว่ากันว่ายานพาหนะที่ดี ในทิศทางที่ถูกต้องจะทำให้คุณไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่าเดิม หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ อีมานได้ตั้งสติ แล้วก็ใช้ชีวิตใหม่โดยการร่ายมนต์ครั้งที่หนึ่ง ทำไมผมเรียกว่าร่ายมนต์เดี๋ยวมาดูกัน เขาอยู่ในวงการเอเจนซี่มานานเนาะเขาย่อมรับรู้ pain รับรู้ปัญหาของการเป็นเอเจนซี่ว่าคืออะไรบ้าง ปัญหาของเอเจนซี่คืออะไร คุณจะไปช่วยโปรโมทแบรนด์แบรนด์หนึ่ง แล้วคุณจะหาเขายังไง คุณหาไม่เจอ คุณต้องคอยส่งอีเมลไป inbox ไปถาม direct message ไปถาม ซึ่งทุกครั้งก็เป็นมาด้วยการตอบปฏิเสธ และถ้าเรามีแพลตฟอร์มอะแพลตฟอร์มที่อยู่ตรงกลางที่ทำให้นายจ้างและเอเจนซี่มาเจอกันตรงกลาง และอีมานเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บค่าส่วนต่างแล้วกัน เรียกว่าเก็บค่านายหน้าระหว่างสองคนมาเจอกัน อีมานอาจจะหักสัก 20% 30% นั่นทำให้เอเจนซี่แล้วก็ผู้จ้างมาเจอกันนะครับ การร่ายมนต์ครั้งแรกทำให้เขาก้าวกระโดดอย่างคาดไม่ถึง หลังจากที่เขาเริ่มทำคอร์ส Agency Navigator ซึ่งราคานี่โหดจัดเลย ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ผมขอไม่พูดถึงรายละเอียดแล้วกัน การทำคอร์สเรียนออนไลน์ สอนคนเป็นเอเจนซี่ คุ้นไหม สอนคนให้เป็นเอเจนซี่ นั่นแหละทำให้เขารวยครั้งแรก และเขาก็เลิกทำธุรกิจเอเจนซี่ เขาได้ก้าวสู่ธุรกิจ Education อย่างเต็มตัวนะครับ ต่อมาคือการร่ายมนต์ครั้งที่ 2 คือการทำ controversial content ถ้าคุณดู Iman Gadzhi ในทุกๆคลิปนะ คุณจะรู้เลยว่าเขามีทัศนคติ มีแนวคิด มีหลักการใช้ชีวิตและการมองโลก เรื่องผู้หญิงผู้ชายเงิน ธุรกิจไม่ต่างอะไรจากแอนดรูเทส ผมให้เขาเหมือนแอนดรูเทสเลย 99% สิ่งที่เขาต่างจากแอนดรูเทสก็คือเขามีวิธีการนำเสนอที่นิ่ม เรียบง่าย ดูดีทำให้คนไม่ค่อยรู้สึกถึงความหยาบคายในคอนเทนต์ที่เขาสื่อออกมา เขาก้าวกระโดดจากพลังของการทำคลิปสั้น ยุคหนึ่งเนาะคลิปสั้นมาแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok ใน YouTube เองก็มี ใน Facebook ก็มี Instagram ก็มี เขารู้จักการ hook คนดูด้วยการใช้ Copywriting ที่เรียบง่าย และสามารถจูงใจคนได้ เขารู้ว่าขึ้นต้นคลิปมาแล้วคนอยากเห็นอะไรอยากอ่านอะไรทำให้คนหยุดดูต่อ ไลค์หรือแชร์ หรือคลิกเข้าไปคอมเมนต์หรือคลิกเข้าไปดูนะครับ และหนึ่งในคอนเทนต์ที่เขาชอบเสนอคือการเสนอตัวตนในรูปแบบที่เป็นคนที่โคตรรวย การนั่งโรลส์รอยการนั่งเครื่องบินส่วนตัว การจิบกาแฟอยู่ดูไบ การดูดซิการ์อยู่ในงานปาร์ตี้ ผมบอกแล้ว เขาแทบไม่ต่างอะไรจากแอนดรูเทสแต่คุณแค่รู้สึกว่าเขาพูดนิ่มแค่นั้นเอง คุณก็เลยไม่ได้ว่าอะไรเขาเนาะ ต่อไปคือการไล่มนต์ครั้งที่ 3 ครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญที่สุด และทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่มีวันกลับมาลำบากเหมือนเดิม เขาโจมตีระบบการศึกษานะครับว่าเป็นแหล่งผลิตทาสไร้สมอง เหมือนที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่ Rat Race สนามแข่งหนู 9 to 5 คนทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เขาเลยสร้างคอร์สที่เกี่ยวกับการศึกษาที่เกี่ยวกับ education ขึ้นมาเกี่ยวกับการหาเงินในยุคใหม่ ซึ่งแพงที่ทำเรื่องราวให้เป็นภาพยนตร์ทำให้คนเห็นภาพแนวเดียวกับเขาทำให้คนเดินทาง journey จินตนาการไปแนวเดียวกับเขา และเขามี skill ที่ค่อนข้างจะเก่ง ผมว่าเก่งอันดับต้นๆเลยในเรื่องของการ gaslighting ของการล้างสมองของการดึงดูดทุกอย่างที่เป็นองค์ความรู้ในโลกนี้จับมาผูกกันแล้วก็ input แล้วก็ output ในรูปแบบที่เขาต้องการจะสื่อให้เราและรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปซื้อคอร์สเขาคำถามก็คือ เขาหลอกลวงหรือเปล่า Is he a scammer? ถ้าเป็นผมตอบนะ ผมจะตอบว่าเขาไม่ใช่ scammer เขาคือคนเก่ง เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ใช่แค่เราเรียนรู้จากคนที่สำเร็จ คนที่เข้าไปซื้อคอร์สและออกมาบอกว่าเขาเป็น scammer แสดงว่าคุณไม่เห็นในสิ่งที่เขานำเสนอ คุณไม่เห็นในสิ่งที่เขาสื่อ คุณไม่เห็นในสิ่งที่เขาเก่ง แน่นอนล่ะเขาอาจจะไม่ใช่เอเจนซี่ระดับโลก เขาไม่ได้เก่งเรื่องเอเจนซี่ขนาดนั้น แล้วก็มีคอร์สเอเจนซี่อีกหลายๆคอร์สจากคนอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ เขาบอกว่าจงดูผู้คนนะครับในสิ่งที่เขากระทำไม่ใช่ฟังในสิ่งที่เขาพูด สิ่งนี้อยู่คู่กับเรามาตลอด เรามีจิตใต้สำนึก มีความรู้ มีองค์ความรู้ที่เราพยายามจะมองอะไรและเห็นเป็นแบบที่คนอื่นเห็น คน 99%เห็นแบบนั้น แต่คุณจงเป็นคน 1%ที่มองเห็นแล้วรู้สึกว่า แล้ววิเคราะห์ว่า อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเห็นแตกต่างจากคนอื่น อันนั้นคือ key หลักที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ ถ้าคุณจะบอกว่าเขาเป็น scam คุณไปซื้อคอร์สเขาทำไม แสดงว่าคุณหลงใหล คุณถูกเขาจูงใจ คุณถูกเขาดึงดูด attention คุณถูกเขา hook ด้วย copywriting ที่จูงใจคุณ คุณถูกเขา hook ด้วยคอนเทนต์ รูปร่างหน้าตาความหล่อ ลักษณะการพูด ลักษณะไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากมีมาตลอดชีวิต และพอคุณไปเรียน และพอคุณรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม มันแพงเกินไป คุณไม่ได้อะไรกลับมา คุณบอกว่า scam What the fuck bro? คนที่เป็น scam มันคือคุณ คุณมองเห็นโลกนี้ ไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงของโลกนี้ที่มันเป็น เราเรียนรู้อะไรบ้างจากอีมานเนาะ ข้อ 1 การหาเครื่องมือที่เหมาะสมในการไปสู่เป้าหมาย อย่างที่ผมบอกยานพาหนะที่ถูกต้องในทิศทางที่ถูกต้อง จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายก่อนใครๆ ข้อ 2 การทำคอนเทนต์ การพูด การนำเสนอ คือ Magic Skill คือพลังวิเศษ คือ skill ที่โคตรวิเศษ คือพ่อมดนั่นเอง ข้อ 3 บุคลิกภาพสร้างความน่าเชื่อถือ เขาขายคอร์ส สิ่งที่เขาพูดน่าฟัง สิ่งที่เขาพูดน่าเชื่อถือ มันเลยทำให้คุณหลายๆคนเสียตังค์เข้ามาซื้อคอร์สเขา นั่นคือความสามารถของเขา อย่าบอกว่าเขาเป็น scam นะครับ ข้อ 4 ทักษะการขายทำให้ได้เงิน ชายคนนี้รู้จักการปิดการขายในคลิปของเขา ในการพูดของเขา ในการนำเสนอคอนเทนต์ของเขา อีมานชอบเล่นกับ fear based marketing คือการทำการตลาดบนความกลัว ถ้าคุณไม่ดูคุณจะพลาด คุณจะตกที่นั่งลำบาก คุณจะตกชะตากรรมลำบาก นั่นคือการตลาดที่เขาเล่นกับคุณ ข้อ 5 งานประจำคือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะสเกลได้อีกมหาศาล อย่าดูถูกงานประจำ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้น งาน 9 to 5 นะครับ คืองานระดับองค์กร งานที่คุณทำงานให้คนอื่น งานที่คุณเป็นลูกจ้าง คุณจะได้เห็นการเติบโตของหัวหน้าคุณ ของนายของคุณ ของเพื่อนร่วมงานของคุณ คุณจะได้เห็นตัวอย่าง ถ้าคุณแหงนหน้าขึ้นไปมองสูงพอ ถ้าคุณไม่ได้ก้มทำงานงกๆๆและบ่นตัดพ้อกับตัวเองว่าทำงานหนัก แต่ไม่ได้อะไรตอบแทน เพราะคุณไม่เคยมองอะไรไกลกว่าตรงหน้า คุณเห็นแค่ตรงหน้า 5 เมตร นั่นทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ และคุณยังว่ายวนเวียนอยู่ที่เดิมตลอดเวลา ตกลง Iman Gadzhi เป็นใคร แน่นอนเขาไม่ใช่เอเจนซี่ที่เก่งที่สุดในโลก เขาไม่ใช่นักเพาะกาย เพราะเขาแพ้เดวิดเลด มันไม่ใช่ธรรมชาติของยีนส์เขา และเขาก็ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ธรรมดา แต่ที่ผมกำลังจะบอก คือเขาเป็นพ่อมดในวงการคอร์สออนไลน์ และในวงการธุรกิจ จงเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่กล่าวหา กล่าวอ้าง กล่าวโทษ หรือตัดพ้อ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังในวันนี้ครับ และเจอกันใน EP หน้า Art of Extrovert สวัสดี